สวัสดีพี่น้องป้องปาย มื้อนี้สิพามาติดตามชีวิตเหมียวเหมียว ว่าเพิ่นเฮ็ดหยังแหน่แต่ละมื้อ แต่ละมื้อแต่ละเว็นก็บ่มีหยังพี่น้อง เหมียวเหมียวนี่ก็ นอน นอน บ่เป็นหยังเพิ่นก็สินอนอย่างเดียวพี่น้องพู้น นอนมุมนี้แล้วก็สิลี้มานอนมุมนี้อีก พู้น โอ้ยคักขนาดแต่ละมื้อ เวียนอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวก็นอนมุมนั้นแหน่ มุมนี้แหน่ถ้าเบิ่งเด้อ เพิ่นนอนมุมนี้ถ้าเบิ่งว่าเพิ่นสิย้ายไปมุมใดอีก ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งนอนอยู่นี่หน้าประตูร้านนี่แหละ สิย้ายไปไสตานี้ เอ้า ถ้าเบิ่ง เอา นั่น
โอ้ย
เปลี่ยนที่แล้วพี่น้องเผลอแป๊บเดียวพู้นมานอนในร้านแล้วพี่น้อง
นอน นอนทุกหม้องอีหลีพู้น
นอนใต้โต๊ะแล้วเอาละ
อีหล่าสินอนคักแท้ลูก
โอ้ยคักขนาดลูกบ้านนี่
โอ้
นอนได้เบิดมื้อเบิดเว็นพี่น้อง
ยโพดแล้วเดะนี่
เอ้
นอนเบิดมื้อเบิดวัน
ย ยามเพิ่นบ่นอนก็คือยามเพิ่นกินแหละพี่น้อง
โอ้ย ย้ายจากหม้องหั้นก็มาหม้องนี้
เอ้ยคัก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 
โอ้
พู้นเซยแล้ว
ย โพดโพแรง
เว้าแล้วก็เซย
นางกวัก
พู้น
ย้ายหม้องย้ายหม้อง
เซย เดี๋ยวก็เปลี่ยนหม้องอีกพี่น้อง
คักอยู่
นั่นย้ายมานี่ล่ะ นี่นี่ย้ายมาแล้วมันย้ายย้ายมา ฝนเล็บจักหน่อยหม้องประจำเพิ่นแหละ นี่นี่ พู้นโอ้ยพู้น พู้นแฮ่งเว้าแฮ่งพู้นพู้น จักมันแซ่บหม้องใดเลียขาน่ะ โอ้ยนี่ก็คำว่าเลียขาเพิ่นว่า โอ้ยมาช่างว่า คือขนาดลูก พู้น พู้นพอเป็นพู้นไปพลิกตะลิติ๊ถือกล้องไปใกล้ๆบ่ได้นั่นนั่นเอาแล้วพลิกดิ้นจักเพิ่นดิ้นอีหยังเห็นกล้องนั่น โอ้ยคักอยู่แสดงเห็นกล้องพี่น้องคักเติบมาสร้างว่าแท้